เครื่องบินขับไล่ขนาดหนักเป็นเครื่องบินในฝันของกองทัพทั่วโลก แต่การที่จะได้ครอบครองพวกมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยาก เนื่องจากพวกมันมีราคาสูง หลายชาติจึงได้นำเครื่องบินขับไล่ขนาดหนัก และขนาดเบามาใช้งานร่วมกัน เพื่อลดปัญหาทางด้านงบประมาณ เช่นกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ได้นำเครื่องบินขับไล่ขนาดหนักแบบ F15 เข้าประจำการ ในช่วงกลางยุค 1970 แต่ด้วยเครื่องบินมีราคาและค่าบำรุงรักษาที่สูงมาก จึงทำให้สหรัฐอเมริกาได้เลือกเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาแบบ F16 เข้าประจำการใช้งานร่วมกับเครื่องบิน F15 เพื่อเป็นการประหยัดงบประมาณ ในขณะเดียวกันกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาได้นำเครื่องบินขับไล่ขนาดกลาง FA18 เข้าประจำการเพื่อทดแทนและใช้งานร่วมกับเครื่องบินขับไล่ขนาดหนักแบบ F14 ที่มีราคาแพง ทางด้านสหภาพโซเวียตได้ทำแบบเดียวกัน โดยการนำเครื่องบินขับไล่ขนาดหนัก Su27 เข้าประจำการในช่วงยุค 1980 และได้นำเครื่องบินขับไล่เข้าประจำการในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน เพื่อใช้งานร่วมกับเครื่องบิน Su27 แต่มีบางชาติที่เห็นต่างกับการพัฒนากองทัพในรูปแบบดังกล่าว และหนึ่งในชาติเหล่านั้นก็คือฝรั่งเศส ฝรั่งเศสพวกเขาไม่ได้พัฒนาเครื่องบินขับไล่ขนาดหนักก่อน แล้วนำเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาเข้าประจำการในภายหลัง อย่างเช่นเดียวกับมหาอำนาจชาติอื่น แต่พวกเขาข้ามไปพัฒนาเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาก่อน แล้วจึงวางแผนที่จะพัฒนาเครื่องบินขับไล่ขนาดหนักเข้าประจำการในภายหลัง โดยเครื่องบินที่พวกเขาเลือกที่จะพัฒนาขึ้นมาก่อนก็คือเครื่องบินแบบ Mirage 2000 Mirage 2000 ของฝรั่งเศสเป็นเครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์เดียว สมรรถนะโดยรวมของมันด้อยกว่าเครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์เดียวของสหรัฐอเมริกาแบบ F16 อยู่เล็กน้อย เนื่องจากเครื่องยนต์ M53 มีกำลังน้อยกว่าเครื่องยนต์ F100 ของ F16 อยู่ประมาณ 28% ด้วยความสามารถที่ด้อยกว่า จึงทำให้ Mirage 2000 เสียเปรียบในการรบ และส่งผลทำให้ Mirage 2000 ประสบความสำเร็จในการส่งออกน้อยกว่า F16 มาก เมื่อ Mirage 2000 ไม่สามารถที่จะเอาชนะเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาได้ ฝรั่งเศสจึงพยายามพัฒนาเครื่องบินขับไล่ใหม่ โดยอาศัยหลักการออกแบบเดิมของ Mirage 2000 แต่มันจะถูกพัฒนาให้ใหญ่ขึ้น ทันสมัยมากขึ้น มีความสามารถในการรบสูงขึ้น โดยเครื่องบินดังกล่าวมีชื่อว่า Mirage 4000 Mirage 4000 เป็นเครื่องบินที่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องบินแบบ Mirage 2000 พัฒนาโดย Dassault Breguet แม้ว่าภายนอกของ Mirage 4000 จะคล้ายกับ Mirage 2000 มาก แต่หากนำเครื่องบินทั้งสองแบบมาจอดคู่กันจะพบว่า Mirage 4000 มันมีขนาดที่ใหญ่กว่า Mirage 2000 มาก ด้วยขนาดที่ใหญ่มากของมันทำให้มันถูกจัดเป็นเครื่องบินรบพิกัดเดียวกันกับเครื่องบิน F15 ของสหรัฐอเมริกา นอกจากขนาดที่ทำให้ Mirage 4000 ต่างจาก Mirage 2000 อย่างชัดเจน Mirage 4000 ยังได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ M53 มากถึง 2 เครื่องยนต์ทำให้ Mirage 4000 มีกำลังมากกว่า Mirage 2000 มากถึง 2 เท่า Mirage 4000 มีการประยุกต์ใช้วัสดุคอมโพสิตในการพัฒนาเครื่องบินมากยิ่งขึ้นทำให้เครื่องบินเบาและทนทานมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ Mirage 4000 เป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นแบบแรกของโลก ที่มีแผ่นหางที่ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตเคลือบคาร์บอน ในการทดสอบทำการบิน Mirage 4000 เหนือกว่า Mirage 2000 มาก มันสามารถบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากกว่า Mirage 2000 มากถึง 3 เท่า ทำให้บินได้ไกลกว่า และบินได้นานกว่า เครื่องยนต์ 2 เครื่องทำให้มันสามารถเอาชนะความเร็วมัค 2 ได้ สามารถไต่ระดับได้อย่างรวดเร็ว โดยสามารถทำความสูง 50,000 ฟุตได้ โดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 3 นาที 50 วินาที โดยภาพรวมสมรรถนะของ Mirage 4000 ถือว่าดี เป็นเครื่องบินที่ทันสมัยและทรงพลังมากที่สุดแบบหนึ่งในยุคนั้น แม้ว่าความสามารถบางอย่างอาจจะด้อยกว่าเครื่องบินขับไล่ของสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาก็ตาม เช่น Mirage 4000 ทำความเร็วได้น้อยกว่า Su27 ของสหภาพโซเวียต และ F15 ของสหรัฐอเมริกาพอสมควร แม้ว่า Mirage 4000 จะถูกประเมินว่าเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะดี แต่กองทัพฝรั่งเศสกลับไม่เลือก Mirage 4000 ด้วยเหตุผลหลากหลายประการ แต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือ Mirage 4000 ถูกประเมินว่าเป็นเครื่องบินรบราคาสูง และต้องการค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่สูงมาก อาจไม่คุ้มค่าที่จะนำเข้าประจำการ ทำให้ผู้พัฒนา Mirage 4000 ต้องมุ่งเน้นไปที่การทำตลาดส่งออกเครื่องบินรบรุ่นนี้ โดย Dassault Breguet ผู้พัฒนาเครื่องบิน ได้มุ่งทำตลาดในแถบตะวันออกกลางที่มีความขัดแย้งที่รุนแรง และหลายชาติในบริเวณดังกล่าวกำลังต้องการเครื่องบินรบใหม่ ซึ่งในเวลานั้น Mirage 4000 ได้รับความสนใจจากหลายชาติในตะวันออกกลาง แต่ความพยายามในการส่งออก Mirage 4000 ของ Dassault Breguet กลับต้องประสบกับความล้มเหลว เมื่ออิหร่านได้เลือกเครื่องบินขับไล่ขนาดหนัก F14 เข้าประจำการ แม้ว่าก่อนหน้านั้นอิหร่านจะให้ความสนใจ และได้เจรจากับฝรั่งเศส เพื่อที่จะนำ Mirage 4000 เข้าประจำการ ส่งผลทำให้ Dassault Breguet ไม่ประสบความสำเร็จในการส่งออก Mirage 4000 แม้แต่ลำเดียว จึงได้มีการยุติโครงการพัฒนาเครื่องบิน Mirage 4000 ในเวลาต่อมา โดยตลอดทั้งโครงการมี Mirage 4000 ถูกผลิตขึ้นมาเพียงแค่ลำเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นฝรั่งเศสได้หันหลังให้กับความพยายามที่จะนำเครื่องบินขับไล่ขนาดหนักเข้าประจำการ และหันไปพัฒนาเครื่องบินรบขนาดกลาง Dassault Rafale ที่มีสมรรถนะเทียบได้กับ FA18 ของสหรัฐอเมริกา